สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ วันนี้เรามานะครับสางใบมะม่วงนะครับ คือเราสางลงแล้วล่ะนะครับแล้วก็จะเหลือ เศษส่วนที่สางลงนะครับที่เป็นใบแล้วก็กิ่งขนาดเล็กนะครับแล้วก็จะกองสุมๆกันไว้นี่นะครับ ส่วนกิ่งที่เป็น มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะครับ อย่างกิ่งพวกนี้นะครับเราก็จะเอาไปเผาถ่านนะครับทำเป็นถ่านเอาเก็บไว้ใช้งาน ในการหุงหาอาหารต่อไปนะครับ ส่วน หลายๆส่วนอาจจะเจอปัญหานะครับ เรื่องของ กิ่งและใบขนาดเล็กนะครับไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนบางส่วนก็เห็นหอบไปเผากันนะครับ สวนของเราแก้ปัญหากันอย่างนี้นะครับ คือ ไอ้ที่เป็นกิ่งขนาดเล็กเนี่ย เราก็จะกองสุมๆกันไว้แถวๆใกล้ๆโคนนะครับแต่ไม่ให้ติดโคนนะครับ ไม่ให้ติดโคนต้น เราจะรอที่ตอนที่ฝนตกนะครับตอนที่ฝนตกมาใหม่ๆเนี่ย เราก็จะมาฉีดพ่นนะครับ โดยในการฉีดพ่นเนี่ยเราจะหมักจุลินทรีย์เตรียมไว้นะครับ จะเป็นพวกจุลินทรีย์เจ้าปวกนะครับ อันนี้นะครับอย่างตัดรอบที่แล้วเนี่ยก็ เขาเริ่มผุเริ่มเป็นปุ๋ยแล้วนะครับพวกนี้ ตัวนี้เขาก็จะเป็นปุ๋ยไปแล้ว เราจะฉีดพ่นด้วยจุลินทรีย์เจ้าปลวก หรือใช้เป็นจุลินทรีย์เปลือกสับปะรดก็ได้นะครับตัวนี้จะทำให้ใบเนี่ยค่อนข้างจะเปื่อยเร็ว แล้วก็ยุ่ยเร็วนะครับกิ่งขนาดเล็กก็จะผุจะพังไปเรื่อยนะครับ ปัญหาที่เราบอกว่าไม่ควรกองสุมที่โคนต้นนะครับ คือมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดเรากองสุมติดโคนต้นเลยเนี่ยเวลาด้วงเจาะโคนต้นเราจะมองไม่เห็นนะครับมันจะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่ง นะครับให้เรา เว้นห่างจากโคนต้นสักนิดนึง นะครับแล้วก็กองสุมไว้อย่างนี้แหละ เวลาฝนมามีความชื้นมาแล้วก็ ใช้จุลินทรีย์เจ้าปวก หรือจุลินทรีย์เปลือกสับปะรดนะครับเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่สามารถที่จะย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุได้เร็วเร็วมากนะครับ คือเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มี บาซิลลัสนะครับมีส่วนประกอบของบาซิลลัสเป็นหลักนะครับ คือเราจะได้ปุ๋ยไปเรื่อย ไปด้วยนะครับตัวนี้ คือมันสามารถที่จะกลายเป็นปุ๋ยให้เราไปได้นะครับตัวนี้ ก็คือดินบริเวณโคนต้นเราเนี่ยจะไม่เคยแน่นเลยนะครับ อย่างพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะ บริหารจัดการเองได้ง่ายๆนะครับพวกนี้ ขอแค่เรารู้ว่าเราต้องทำยังไง นะครับ ลองดูนะครับถ้าใคร ทำสวนผลไม้เนี่ย ก็ อาจจะเว้นที่ว่างเอาไว้กองสุมกันกองใหญ่ๆนะครับไม่ต้องเผา จะใช้ พวกจุลินทรีย์ไปย่อยสลายนะครับเวลาเขามีความชื้นนะครับ ถ้าเกิดมีระบบน้ำเนี่ยเราก็เปิดน้ำใส่แล้วก็พ่นไปเลยนะครับ ไม่นานครับไม่เกินเดือนหนึ่งนะครับ เขาก็จะผุแล้วก็จะย่อยสลายไปเองนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ปุ๋ยมาด้วยนะครับเป็นส่วนที่เหลือ จะได้ปุ๋ยจะได้เป็นสารบำรุงดิน มาอีกเยอะนะครับ ดีกว่าการเผาทิ้งเพื่อจะสร้าง มันจะเป็นการสร้างมลภาวะ ขึ้นไปสู่บรรยากาศนะครับ คือเราไม่ต้องเผา เรา เน้นเก็บมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ครับนี่แหละครับสำหรับการแต่งกิ่งไม้ผลไม้อะไรต่างๆนะครับแม้แต่กระทั่งพวกเศษหญ้าที่เราตัดในสวน เราก็จะสามารถที่จะกอง รวมๆกันแล้วก็ฉีดพ่นด้วยจุลินทรีย์เหล่านี้นะครับ อาจจะมีบางท่านสงสัยว่าเวลาเรากองเนี้ยปลวกจะไม่มาหาต้นมะม่วงเราเหรอ หรือไม้ผลเราใช่ไหม คืออย่างนี้นะครับปกติแล้วปลวกเนี่ยเขาจะกินในส่วนที่เป็นเซลล์ของไม้ ที่ตายแล้วนะครับ ก็คือแน่นอนถ้าเกิดเรากองติดลำต้นเนี่ย เขาก็จะมากินส่วนที่เราตัดลงมานี่แหละครับ แต่เขาจะไม่ กินในส่วนที่ไม้ที่ยังไม่ เซลล์ของไม้ที่ยังไม่ตายนะครับ เขาจะกินเฉพาะเซลล์ที่ตายไปแล้วนะครับ ตัวปัญหาเรื่องปลวกเรื่องอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหานะครับมันเป็น วัฏจักรของ วงจรชีวิตนะครับ ก็คือเป็นระบบของ ธรรมชาติปลวกก็จะมาย่อยพวกเศษใบไม้เศษอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดทั้งสวนนะครับ คือปกติแล้วเราจะฉีดพ่นเนี่ยก็คือ สวนนี้5 ไร่นะครับเราจะใช้ประมาณ 200 ลิตรน่าจะพอนะครับจุลินทรีย์เราจะฉีดแบบเข้มข้นเลยนะครับเข้มข้นไปเลย ก็คือ เราหมักเสร็จเนี่ยเราจะพ่นแบบ เอาจุลินทรีย์เพียวๆเลยนะครับคือไม่ต้องผสมน้ำนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการทำอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพวกจุลินทรีย์เจ้าปลวกหรือจุลินทรีย์เปลือกสับปะรด เราจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้พามาเพื่อที่จะ หาตำแหน่งนะครับเพื่อที่จะอธิบายการใช้ก่อน นะครับ นี่ก็คือการ จัดการและการบริหารพวกใบไม้พวกอะไรที่ในสวนเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับผม